สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดู สินค้าด้านในนะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ แกะมาแล้วเป็นน้ำหอมติดรถยนต์นะครับของ Bullsone นะครับตัวนี้เอาไว้ติดกับ ที่บังแดดนะครับ ก็มันจะมีตัวหนีบนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว มาแกะแล้วก็ประกอบข้างในดูครับ แกะออกมาแล้วนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แกะ ฝาข้างบนนะครับเพื่อจะเอาตัวน้ำหอมใส่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แกะฟอยล์ออกนะครับ ดึง เอาแบบนี้นะครับ กลิ่นมันก็จะออกตาม ตัวพลาสติกนะครับ แล้วก็แกะ แล้วก็ ใส่นะครับ เอาด้านนี้นะครับใส่ แล้วก็ปิด เรียบร้อยนะครับ กลิ่นมันก็จะออกตามนี้นะครับ แล้วก็จะไปหนีบกับ ที่บังแดดรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นอันเก่านะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับอันเก่า ก็น้ำหอมหมดแล้วนะครับก็เหลือแค่ ที่เป็นผงนะครับ แล้วก็เอาอันใหม่ ใส่นะครับ นี่นะครับ กลิ่นมัน จะหอมสดชื่นนะครับกลิ่นไม่แรงนะครับ กลิ่นไม่แรงนะครับเอาอันนี้เสียบด้านหน้านะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลากด ปิดนะครับมันก็จะ อยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นหอมสดชื่นนะครับกลิ่นไม่แรงนะครับที่แจ้งไปนะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ